สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อมจะมาสอนพับจรวดที่ร่อนดีอีกแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งวิธีการพับก็ไม่ยากเลย เดี๋ยวเรามาดูวิธีการพับกันเลยนะคะ มาเริ่มพับกันเลยนะคะอันดับแรกนะคะเราก็จะพับครึ่งกระดาษทางยาวก่อนนะคะ นี่นะคะ พับเข้ามาเลย แล้วจัดส่วนมุมของกระดาษทั้งสองฝั่งให้ตรงกันนะคะ เมื่อตรงกันแล้วก็รีดได้เลย นี่นะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะพับครึ่งทางสั้นนะคะ นี่นะคะ แล้วกางออกนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะพับด้านล่างขึ้นมานะคะ นี่นะคะ ให้ตรงกับเส้นแบ่งครึ่งกลางทางสั้นนะคะ แล้วรีดได้เลย นี่นะคะ แล้วกลับส่วนนี้ให้อยู่ด้านบนนะคะ แล้วขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะพับส่วนนี้นะคะเข้ามานะคะ โดยรอบนี้นะคะ เราจะ กะระยะให้ด้านล่างนะคะ ห่างจากขอบนะคะ ประมาณห้าเซนนะคะ นะคะ พับเอียงมาแบบนี้นะคะ
ยาวไปยาวไป
นี่นะคะ เรารีดได้เลย นี่นะคะ ให้ขอบด้านล่างนะคะ เหลือประมาณห้าเซนนะคะ นี่นะคะ อีกข้างนึงก็พับเข้ามาเลย นะคะ พับให้ส่วนบนเป็นมุมแหลมๆแบบนี้นะคะ แล้วรีดได้เลย นี่นะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะพับส่วนมุมแหลมๆนี้นะคะ ลงมานะคะ ให้ตรงกับ จุดตัดส่วนนี้พอดีเลยนะคะ นะคะ พับลงมาเลย ให้ส่วนปลายแหลมๆนะคะ ตรงกับจุดตัดพอดีนะคะ ตัวนี้จะพับไม่ยากนะคะ แต่ว่าร่อนดีมากเลยนะคะ นี่นะคะ เรารีดซ้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เมื่อได้แบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการพับครึ่งได้เลยค่ะ นะคะ พับเข้ามาเลย แล้วจัดส่วนปีกทั้งสองฝั่งให้ตรงกันนะคะ เมื่อตรงกันแล้วก็รีดได้เลย นะคะ ส่วนนี้กระดาษค่อนข้างจะหนานะคะ แล้วก็ใช้มือช่วยบีบช่วยนะคะ นะคะ ก็จะออกมาแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะทำการพับปีกเลยค่ะ นะคะ พับลงมาเลย โดยให้ส่วนขอบด้านล่างนะคะ เหลือประมาณหนึ่งเซนนะคะ นะคะ พับลงมาเลย อีกครั้งหนึ่งก็พับลงมาเลย นะคะ เดี๋ยวเราจะปรับให้ปีกทั้งสองฝั่งตรงกันนะคะ นะคะ เรารีดได้เลย ส่วนหัวนะคะ เราก็ใช้มือค่อยๆบีบนะคะ เพราะว่ากระดาษช่วงนี้ค่อนข้างจะหนานะคะ
ยาวไป
นะคะ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะพับส่วนปีกขึ้นนะคะ พับขึ้นมาหนึ่งเซนนะคะ นะคะ เราพลิกกลับมาค่ะ พับอีกข้างหนึ่งนะคะ วิธีนี้จะช่วยให้ปีกทั้งสองฝั่งตรงกันนะคะ นี่นะคะ เราจัดให้ตั้งฉากเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จรวดที่ร่อนดีอีกแบบหนึ่งนะคะ ซึ่งวิธีการพับก็ไม่ยากเลย น้องๆก็ลองนำไปพับดูนะคะ สำหรับวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ
สวดสวด